สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในหัวข้อของทำไมคุณถึงไม่ควรเปิดอาวุธให้ Zhongli ครับ ซึ่งผมคิดว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยหลายๆคนที่เป็นผู้เล่นเก่าอะไรพวกนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ามีผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับที่มาดูคลิปนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเตือนผู้เล่นใหม่เอาไว้สักหน่อยนะครับว่าเห็นว่าตัว Zhongli เนี่ยมันอยู่ tier S tier อะไรดูเก่งจังเลย เปิดตัวละครมาแล้วเปิดอาวุธด้วยดีไหมผมแนะนำว่าอย่าเปิดอาวุธ แล้วมันเป็นเพราะอะไรในคลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับสกิลของ Zhongli กันก่อนดีกว่านะครับ สกิลของ Zhongli เนี่ยที่เป็นตัวจุดชูโรงเลยคือตัวของสกิลธาตุนะครับก็คือสกิลที่เราเอาไว้กางโล่นั่นแหละ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวละคร support โล่เนาะที่แล้วก็โล่หนาที่สุดในเกมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปั้นโล่ Zhongli ถือเป็นเรื่องสำคัญเนาะโดยโล่ของ Zhongli จะหนาตามพลังชีวิตนะครับและสามารถวน rotation ได้ 100%นะครับ ก็คือ cooldown ของสกิลเนี่ยอยู่ที่ 12 วิ แต่ว่าโล่เนี่ยจะอยู่นาน 20 วินะครับ เท่ากับว่ามันสามารถวนได้เรื่อยๆเลย นอกจากนี้ในส่วนของท่าไม้ตายก็มี damage nuke ที่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อยู่ที่ 900%และใช้พลังงานธาตุแค่ 40 หน่วย น้อยมากๆนะ อ๋อแล้วก็มันไม่ได้ใช้แค่เปอร์เซ็นต์ 900%ของพลังโจมตีนะครับ มันยังมีในเรื่องของตัวของ damage ulti เนี่ยจะแรงขึ้นตามพลังชีวิตจาก passive ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Zhongli ใช้ค่าพลังชีวิตเป็นหลักซะส่วนใหญ่ เพราะว่าความสามารถเด่นๆมาจากตัวของสกิลธาตุนะครับ ulti แค่เป็น nuke ก้อนโตๆเอามา stun มอน4วิเฉยๆเนาะแล้วอาวุธของ Zhongli มันมีปัญหาอะไรล่ะทำไมเราถึงไม่ควรกดอาวุธ Zhongli เราต้องมาดูอาวุธอื่นๆที่ Zhongli ใช้งานดีกันก่อนดีกว่าครับ ถ้าเราไม่เอาแบบไม่นับอาวุธ 5 ดาวเลยนะ เอาแค่แบบ 4 ดาว 3 ดาวอะปาโวถือเป็น choice ที่ดีที่สุดของ 4 ดาวในกรณีที่ผมคิดเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเป็นแบตเตอรี่ให้เพื่อนได้นั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดในกรณี 3 ดาวผมแนะนำเป็นในส่วนของ Black Tassel เพราะจะเพิ่มในส่วนของพลังชีวิตให้คุณได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งก็จะทำให้โล่ของคุณหนา ซึ่งหอกเล่มนี้ก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่แน่นอนนะผู้เล่นต้นเกมก็คือหอกเล่มนี้มัน drop ตามกล่อง หรือว่าอาจจะเปิดกาชากันอยู่แล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยผมว่าหอกเล่มนี้ไม่เกินตัว <laughs> ไม่เกินตัวผู้เล่นใหม่แน่ๆ คนเปิดมาต่อให้ AR7 ก็มีหอกใช้ว่างั้นเถอะ เพราะงั้นผมคิดว่าหอกเล่มนี้มันดีเว้ยสำหรับ 3 ดาว ส่วน4ดาวก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือเฟมเนียสที่ดีที่สุด เราลงมาคุณจะปั้นเป็นสาย damage เหมือนผมก็ได้นะครับ ก็คือใส่ deathmatch หรือคุณจะไปใส่ตัวของอาวุธใหม่ที่มาจากเมืองฟอนเทนก็ได้เหมือนกันเป็นอาวุธ craft นะครับ แล้วอาวุธ ประจำตัว Zhongli มันมีปัญหาอะไรล่ะ ผมถึงบอกว่าไม่ควรเปิด อย่างที่บอกครับผมว่ามันมีอาวุธ 4 ดาวและ 3 ดาวที่ดีมากๆอยู่แล้ว และทีนี้อาวุธ 5 ดาวมันทำอะไรได้ล่ะ ถ้าเกิดว่ามันดีพอเนี่ยผมคงอวยให้คุณเปิด แต่ปัญหาคือผมว่าอาวุธ 4 ดาวอาจจะยังดูดีกว่ามันด้วยซ้ำครับหอกประจำตัวของ Zhongli Vortex Vanquisher หอกเล่มนี้ทำอะไรได้นะครับ เริ่มจาก base ATK ครับที่ให้มาอยู่ที่ 608 ซึ่งถือว่าเป็น tier กลางสำหรับหอก ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของให้โบนัส ATK มา 49%นะครับ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าให้มาทำไม เพราะว่าอ่ะ ulti อาจจะแรงตาม ATK ก็จริงนะครับ แต่ถามว่าจำเป็นที่จะต้อง เอามาไหม ATK 49%เนี่ย เพราะว่าจุดเด่นของ Zhongli มาจากโล่ครับ เท่ากับว่าหอกเล่มนี้เนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้คุณเล่นสายโล่แล้วถูกไหม ทีนี้คุณมาดู perk ของอาวุธคุณจะรู้สึกสับสนมากกว่าเดิมครับ อย่างที่หลายๆคนรู้ครับ Zhongli เป็นตัวละคร support โล่ที่ออกมากดโล่แล้วเปลี่ยนตัวถูกปะแต่คุณดูความสามารถของมันเว้ย เพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกัน 20%เป็นเวลา 8 วินาที อ่ะ อันเนี้ยดูดี หลังจากที่คุณโจมตีถูกเป้าหมายจะเพิ่มพลังโจมตี 4% stack ได้ 5 ชั้นครับ เท่ากับว่าคุณจะต้องเอา Zhongli อ่ะไปยืนตีปกติ เออ เอา Zhongli ไปยืนตีปกติ เพื่อให้ได้ ATK เพิ่ม ซึ่ง ATK ไม่สามารถใช้ประโยชน์กับโล่ได้ครับ อย่างที่บอก แล้วก็ยังมีความสามารถเพิ่มไปมากกว่านี้อีกก็คือเมื่อคุณกางโล่อยู่ แล้วคุณตีปกติเนี่ย ตัวของความสามารถไอ ATK 4%ตรงนั้นนะจะเพิ่มไปอีกเท่าตัวหนึ่ง เท่ากับว่าคุณจะได้ ATK จากความสามารถเนี่ยก็คือ 40%บวกกับอีก 49%ด้านบน คุณได้ ATK ไป 89.6%ครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ ใช่ คุณได้ ATK 89.6%จากหอกเล่มนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นตามเงื่อนไขของมันทั้งหมด แต่ถามว่าจำเป็นไหม ไม่ครับ เพราะว่า Zhongli อย่างที่บอกว่าโล่มันหนาตาม HP เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากเล่นสายโล่ จับยัดหอก 3 ดาวครับ คุ้มแน่นอน ถ้าเกิดคุณอยากเล่นสาย damage ไปครับ deathmatch แถมได้เติม BP คุณได้ทรัพยากรอะไรเพิ่มขึ้นมากมายนะครับ หรืออะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเล่นทั้งสองสายเลย แต่คุณอยากให้ Zhongli มันเป็นแบบว่าเออตัวละครที่มีประโยชน์ขึ้นมาอีกในทีม คุณก็ยัดฟาโวครับ มันกลายเป็นแบตเตอรี่ให้ในทีมทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครอย่าง Zhongli เลยไม่จำเป็นที่ต้องมีอาวุธประจำตัว เพราะว่าอาวุธประจำตัวมันค่อนข้างจะหลวยถ้วยสำหรับตัวละครจาก Zhongli เองนะครับ ซึ่งไอ้เพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกัน 20%ที่ให้มาของไอ้อาวุธประจำตัวเนี่ยครับผมบอกได้เลยว่ามันหนาไม่เท่าใส่ Black Tassel ด้วยซ้ำเว้ย เออ อันนี้จริงๆนะ มันหนาไม่เท่าใส่ Black Tassel ด้วยซ้ำครับ หรืออะถ้าเกิดมีงบขึ้นมาหน่อยสาย damage Staff Homa ก็ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Zhongli เห็นไหมให้ได้ในส่วนของเพิ่มพลังชีวิตมาด้วยเห็นปะเออใช้กับ Zhongli ได้นะครับ อันนี้ดูเป็นอาวุธประจำตัว Zhongli มากกว่าอีกนะฮะนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรกดอาวุธประจำตัวของ Zhongli นั่นเองครับ เพราะว่ามันใช้ไม่คุ้มเว้ย และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน 10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.